Minecraft สำหรับ Minecraft อีกรอบหนึ่งนะ วันนี้ผมจะไม่ทำสอนสร้างกับดักสอนสร้างนู่นนี่นั่นนู่นนี่นี่ แต่ผมจะมาทำสังเวียน Minecraft
อ้าว
เฮ้ย อ้าวชิบหายแล้วตัวนี้ฆ่าก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยววางผิดเมื่อกี้ลงไม่วาง
ฆ่าแม่ง อ่ะ เราจะมาแนะนำ
อันนี้มันเจ็บยัง
ฮะ
อันนี้มันเจ็บยัง
ไม่
ไม่เจ็บใช่ไหมโอเค
ไอเราฆ่ามันเพื่อเป็นการให้รู้ว่ามันยังไม่เจ็บ อ่ะ แล้วทีนี้ก็สร้างตัวใหม่มา ชื่อของเขานั่นก็คือสโนว์ แล้วผมจะตัดหัวเพราะว่ามันดูดีขึ้น เหมือนกับประหารชีวิตเลยอะ <laughs> วางเลย กับ ตัวนี้นี่โหดมากตอนนั้นเป็นสังเวียนน้ำที่ผม เล่นกับเยโรเนี่ย ชนะตลอดมาเลย
อะไรนะ
หนึ่งสองวาง ยิง
เอ้า ไปวางอีกอันโอ้ไปวางสองตัวทำไมหลงตลอดเลย
ไม่เป็นไรเยโรเยโรหนีเดี๋ยวมันบาใส่เยโร ดูตรงนี้ดูตรงนี้
เออ
อ้าวตายฮะเพราะว่ามันมีสองตัวรุมกัน
อ่ะดูสิมันฆ่ากันเองด้วยเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็มันยิงกันอ่ะ
ฮะ
ก็มันยิงกันเอง
เอ้ยหยุดก่อน
ตายไปแล้ว
กรรมการหยุดไม่ทัน กรรมการหยุดไม่ทัน ทำไม
ช่างแมวมันใช่ไหม ต่อไปขอเป็น
อย่าบอกนะว่าโกเลม
โกเลมใช้ไม่ได้หรอ รู้แล้ว เฮ้ยไม่ได้ตั้งใจ สัว
ฮะ
อ้าวปล่อยผีซะงั้น
ปล่อยผี อ้าว ทำไมมันหายล่ะ
ปิดโหมด
อ๋อ
เสียงมาแค่หนึ่งตัวอ้าว
มันออกเอาตัวอื่นก็ได้
ปล่อยผีอีกแล้ว กลับมาข้าไม่ ได้ปล่อยนานนะ ไม่ดรอปแก๊สเวียเลย
ดับแต่ กันพาวเดอร์
ใช่ นี่คือวันปล่อยผี เราจะปล่อยผีทุกตัวออก
น่าจะทำอะไรเนี่ย <laughs> มานั่งปล่อยผีเนี่ยนะ
<laughs> เอื้อ มีผีสองผีไปด้วยกัน เอามันลงอีกตัวหนึ่งก็ลงเอามันขึ้นอีกตัวหนึ่งก็ขึ้น โอ้โหมีผีตัวหนึ่งก็ ไปด้วยกัน
ไหนมันอยู่ไหนบากาโฮ
เนี่ยทุกตัวเลย
อยู่นี่เหรออยู่นี่เหรออยู่นี่เหรอ อ้าวอยู่ไหนแล้วล่ะไปไกลแล้วมันแล้วเพิ่งสร้างเสร็จ
อ่ะ วางให้มันเห็นเลย อ๋อเรามันเป็นเพื่อนกันลืม
มันรักสงบใช่ไหม
ใช่
อืม
มา ไปสังเวียนเราต่อ
ป่ะ
เราไปเอาไงดี
โตจะเอาไง
ไม่ใช่ตกลงไง
เอาตัวต่อตัวก่อน snow golem กับ skeleton
เออ snow golem แพ้ไง ตอนนี้เรากำลังจะมาจัดทำสังเวียนนะ ถ้าใคร อยากให้ทำอะไรนู่นนี่นั่นก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยเดี๋ยวผมทำให้ แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้อ่านหรอกมัวแต่ทำคลิปนู่นนี่นั่น
อะไรนะ
เออเอาดิ ไอ้ เดินขา เออ โอ้ยจะยิงไปไหนไกลแล้วเนี่ย โอ้ เอาแบบนี้ไหมล่ะเอาใหม่1ต่อ1แต่ว่ามีการป้องกันได้
อะไรนะ
มีการป้องกันได้
ให้เราเนี่ยนะป้องกัน
เออ ถ้าไม่ป้องกันแล้วจะทำไงล่ะ เอาอย่างนี้แล้วกันยอ เป็นฝ่ายสีน้ำเงิน เดี๋ยวเป็นฝ่ายแดงเอง เดี๋ยวเราเป็นฝ่ายแดงเอง นอนแป๊บเดี๋ยวเราวางเตียงให้ เราไม่ชอบนอนแบบธรรมดาเราชอบนอนแบบใต้ดินอันไหนอยู่ พระอาทิตย์ต้องตกดิน อ่ะตรงนั้นด้วยข้างหลังด้วยข้างหลังด้วย เอซาซู อ่ะไปนอนแล้วเราจะเปิดเพลง
เพลงอะไรเหรอเพลงงานศพเหรอ
อ่ะไป ต่อเลย
อะไรนะ ฮะ อะไรนะ
เออ
หนึ่งสองสาม
บังได้อย่าลืม <laughs> อ้าวตายไปตั้งเมื่อไหร่ ตายไปไหมฮะงั้นเราฟังเพลงเล่นๆไป
ไอ้จะพันนึกขึ้นมาอีกตัวเหรอ
In this farewell, there's no blood, there's no alibi. 'Cause I've drawn regret from the truth, a thousand lies. So let mercy come and wash away what I've done. I'll face myself to cross out what I become. Erase myself and let go of what I've done. Put to rest what you thought.
อ่ะ เราแพ้ไปนะฮะกับ skeleton ตัวนี้ ทำไม Pigman เวอร์ชันใหม่มันไม่ฆ่า iron golem ล่ะ
ไม่รู้
ทำไงดีล่ะ เราคงต้อง มาทำบ้าน NPC ให้ดูนะ เพราะว่าทำมายังไงก็ไม่ได้แล้ว มาทำเลย
มา ABC เหรอ
เออ
เป็นห้องแถวนะเหรอ
เอาเป็น10 คูณ 10 1 2 3 4 5 7 8 9 10 1 2เปิดเพลงไปด้วย
Well, I clean this slate with the hands of uncertainty. So let mercy come and wash away what I've
ทำสิ
I'll face myself, cross out what I become, erase myself and let go of what I start again, and whatever pain may come, today this ends. I'm forgiving what I'll face myself, cross out what I become,
พอ แล้วเราก็ทำบ้าน NPC เสร็จแล้วนะ แล้วแต่วาง NPC วาง NPC ให้ Iron Golem เกิดวาง20ตัวยูโรวาง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ตายระวังโอ้โหเกิดมาก็รักกันเลย
สวัสดีมาคอม
มันเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่าสลามาคอมนะ
โอเค
ตัวเล็กก็เกี่ยวนะ แต่ก่อนเห็นลงยูทูบคนเดียวแล้วพูดว่า ตัวเล็กมันเกี่ยวไหมก็ไม่รู้ใส่ทั้ง11ตัว
เราใส่ทั้ง20ตัวเนี่ย
ก็ให้เกิดไง วิธีขึ้นแบบนี้ เปิดประตู มาเปิดตรงนี้มาเปิดตรงนี้มาเปิดใกล้ๆเขาเนี่ย เปิดบานนี้นี่เปิดบานนี้ มาเปิดบานนี้ วิ่งมานี่มาเปิดบานนี้นี่ เปิดประตูแล้วรีบโดดแบบนี้เดี๋ยวทำให้ดู วุ๊บ <laughs> แล้วก็ขึ้นมา
แล้วตอนขาลงเราจะลงยังไง
ฮะ ก็
ขาลง
ลงไปแบบนี้เลยแต่ห้ามลงไปในบ้าน FC นะ
อ๋อ เอากระจกมาอุดไว้
<laughs> ชอบไอเดียมากชอบไอเดียแบบนี้มาก เอาเลยเอากระจกมาอุดไว้
เฮ้ยแล้วโกเลมเกิดแล้ว
ดี
มันเกิดข้างนอกอ่ะให้มันเกิดข้างนอกอ่ะ
เอาเกิดข้างนอกก็ใช่ไง
อ๋อเหรอเออใช่วะ <laughs> เออ
ขนาดฟาร์มเหล็กที่เราทำ part ก่อนเรา ทำจะไม่ได้ลง YouTube นะก็ขออภัยด้วย มันยังเกิดข้างนอกเลย แต่สิ่งมีชีวิตเดียวที่เกิดบนน้ำได้ก็คือ Iron Golem ตัวนี้เนี่ยแอมดาแบบนี้ แต่พอวิ่งวิ่งแบบคนอ้วนเนี่ย เดี๋ยวไป ดูแป๊บว่าขึ้นได้ไหมอ๋อขึ้นได้อยู่ นี่แบบนี้แล้วก็แบบนี้แล้วก็แบบนี้ อีหยังวะ <laughs> เอากระจก มา อ่ะ มีส่วนร่วมด้วยหน่อยดิ
เอาเหรอ เอามีส่วนร่วมใช่ไหมได้จัดไป
นี่มันก็12 นาทีแล้วเร็วๆหน่อย คลิปนี้ก็คือเรามาสร้างบ้าน ไอ้ตัวนี้เนี่ยเบื้องต้น
ตอนแรกว่าจะทำสังเวียน
ใช่เลยเราไม่ได้ทำเพราะว่า มันไม่มี
มันเกิดอาการ fail
ใช่ ขอบคุณที่ติดตามชม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บาย